อะไรนะตลาดการค้า ตรงนั้นเต็มหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ฝั่ง ช่องจอม ฝั่งช่องจอมนี่ก็เต็มหมดแล้ว
ช่องจอมนี่อยู่จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์กาบเชิง
ผมเนี่ยเมื่อตอนจบกฎหมายใหม่ๆเนี่ยเคยไปทำงานบริษัทสากลสถาปัตย์
นะ ครับ
ครับ
เขารับเหมาก่อสร้างสายสุรินทร์ช่องจอมก็เคยไปถึงจุดเนี้ย
อ่า
ครับ
ห้วย
ตอนนี้ก็เป็นเขมรมายึดอีกแล้ว
อยู่แล้วห้วยตะห้วยตะกงห้วยตะเกาใช่หมดแม้กระทั่งข้างปราสาทตาเมือน ข้างปราสาทตาเมือนใครเคยไปเที่ยวนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเราเดินไปเราจะไม่ได้ยินเสียงชาวกัมพูชาอยู่นะเดี๋ยวนี้เดินไปได้ยินเสียงเลย เสียงเขา โห่ร้องเฮโลสารพาคือเขาอยู่เป็นชุมชนเลย ได้ยินเสียงเลยเมื่อก่อนเราไปจะเงียบกริบมีแค่ทหารอยู่ริมรั้วเดี๋ยวนี้อยู่เต็มหมดแล้ว
ครับ
นะ ช่อง ตาเท่าก็ตามช่องโอบกก็ตามช่องมาจนถึงบ้านกรวดนะ
ครับ
ไอ้ตรง ช่องสายตะกูนี่ ก็อยู่กันเต็มแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วถามว่า วันนี้นี่ ฝั่งถนนสีเพน นะฝั่งถนนสีเพนผมถามคุณชัยชนะผมไปถึงที่คุณชัยชนะหมายงานอยู่นะ
ครับ
เดินข้ามห้วยไปหน่อยเดียวอาจารย์ไพศาลเชื่อไหมผมผมมาตกใจในอาจารย์ไพศาลกับอาจารย์ได้เลิกคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ครับครับ ครับ
ถึงว่าเวลาการสร้างถนนใช่ไหม
ครับ
ถึงเรื่องของไอ้สภาความมั่นคงก็ต้องดูด้วยการสร้างถนนเชื่อมกันเนี่ย
ว่าเขาจะเอาข้าศึกลุกเข้ามาได้เร็วแค่ไหนอ้าวครับ
ว่าเขา เขาเคยประกาศออกวิทยุบอกว่า เขาสามารถที่จะข้ามไปกินข้าวที่นางรองก็ได้ไปกินข้าวเที่ยงที่โคราชก็ได้ เพราะว่าถนนลาดยางเนี่ยมาจดคลองเลยจดคลองแล้วเป็นถนนขนาดใหญ่เลยนะลาดยางแต่ฝั่งเรายังเป็นลูกรังอยู่ถามว่าถ้าเขาเอารถถังหรืออะไรรถ ขนกองกำลังอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกนี้ทุกวันนี้อยู่หมดแล้ว
ไม่เกินสามชั่วโมงถึง
ไม่ไม่เกินสามชั่วโมงถึง
ครับ
แล้ววิ่งเข้ามาอย่าง บ้านกวดละหารทรายโนนนินแดงตาพญาสระแก้วหรือไม่เข้าตัวเมืองสระแก้วเนี่ยผมว่าไม่เกินชั่วโมงหนึ่งถึง
งั้นประตูด่านทั้งหลายนี้ไม่มีไม่มีความแข็งแรงเลย
ประตูด่านทั้งหลาย ไม่มีความแข็งแรง
ครับ
แล้วยิ่ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ศาล คุ้มครองชั่วคราวให้ถอนกำลังทหารออกมาผมถามว่าไม่ใช่ดูถูกทหารนะฮะ ถ้าผมเป็นทหารกัมพูชาเนี่ยนะ
ครับ
อยู่แค่หยิบเดียวอยู่แค่หลักหมู่นะไม่ใช่หลักร้อยนะเป็นหมู่อย่างทหารพรานก็อยู่หมู่หนึ่งสิบห้าคนอยู่ประจำเจ็ดคน กลับมาแปดคนกลับไปอยู่ประจำแปดคนกลับมาเจ็ดคนอย่างเงี้ยหรือว่าทหารที่เข้าด่านตามด่านต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดกับแนวแนวทหารกัมพูชาถามว่าใครเคยขึ้นไปปราสาทตาควายบ้าง
ครับ
ทหารไทยไม่มีอาวุธนะ
ครับ
ขึ้นไปยืนอยู่ในตัวเปล่านะ ตัวเปล่า นะครับแต่ ถัดจากนั้นไปอีกนิดนึงนี่เขามีอาวุธเต็มเลยนะทหารกัมพูชาแต่ทหารไทยเนี่ยกองร้อยอยู่ข้างล่างนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกว่าจะวิ่งขึ้นไปได้เขายิงตายก่อนแล้ว
แบบเดียวที่ไอ้สี่แยกข้อวัวป่ะ
อ่าแบบเดียวกัน
ที่ให้ทหารขึ้นไปเอา
ใช่
เอามือเปล่า
เอากระบองขึ้นไปเนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ถูกยิงสามนาทีล้มมันใบไม้ร่วงเลยเนี่ย
เอาเอา เหมือนกัน ครับ
ครับ
ฉะนั้น
ทหารเสือพระราชินี
ครับ
วันวันนี้ เมื่อ กระทรวงการต่างประเทศออกมายืนยันว่า ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชาแต่พื้นดินบริเวณรอบไม่ใช่
ครับ
พื้นที่หนึ่งต่อสองแสนก็ไม่ใช่
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะบอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะ
ครับ
ใครที่มีสคหนึ่ง
ครับ
ใครที่มีพบทห้าใครที่เคยมีที่ดินทำกิน แล้วถูกเขาผลักดันออกมาถูกเขาไล่ออกมาเนี่ยผมอยากให้ท่านกลับเข้าไปที่พื้นที่เดิม
จะ น่าจะเป็นการรวมตัวกันของพี่น้องประชาชนหรือไปใช้หน่วยของสิทธิมนุษยชนก็ได้
นะ ครับ
ผมอยากเสนอให้กองทัพเนี่ยตั้งหน่วยรับเรื่องร้องเรียนจากราษฎร
สภาทนายความก็ได้ ให้กองทัพเลยใช่
อ่า
ให้
ครับ
ไหมครับอ่า
กองทัพสิครับ
ให้กองทัพเลยเป็นคน
ครับ
เพราะกองทัพมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการรักษาเอกราชธิปไตยไง
รับเรื่อง อืม
ครับ
ในเมื่อราษฎรซึ่งอยู่ในแผ่นดินไทยที่เขาไปไหนมาไหนก็ได้เนี่ย
ครับ
ครับ
หรือคนขึ้นไปเที่ยวเขาพระวิหารไม่ได้เนี่ย
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ไปร้องเรียนกับกองทัพซึ่ง มีหน้าที่รักษาเอกราชอธิปไตย
ครับ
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 แต่วันนี้ไปร้องเรียนกับใครอ่ะ
วันนี้เลย
เลยเสนอให้ทางกองทัพเนี่ยตั้งหน่วยงานที่รับรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชน
ครับ
ครับ
แล้วเข้าไปจัดการเลย
ครับ
แต่ถ้า กองทัพยังไม่เปิดเปิดหน้าในการรับแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะก็ให้ประชาชนนี่แหละที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยคนที่ไม่มีที่ดินทำกินหรือคนที่มีที่ดินทำกินเดิมถูกเขาไล่ออกมาเนี่ยอยากให้กลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่
ครับ
นะ เข้าไปอยู่
แล้วเราจะทำยังไง
เข้าไปอยู่เหมือนผมอยู่เนี่ยแหละเหมือน
แล้วทำยังไงล่ะ
เหมือนไปอยู่สันปน้ำเนี่ยแหละ
ผมว่าประเด็นที่ครับ
ก็ก็คืออยู่ไม่ต้องออกอ่ะ
ครับ
ก็แผ่นดินไทยอ่ะ
งั้นประเด็นที่ที่ราชาไพศาลนี่มีความแหลมคมอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดกองทัพได้ทราบเรื่องโดยชัดเจนว่าประชาชนมีพื้นที่สิทธิ์อะไรแล้วเคยทำกินอย่างไรเนี่ยการกลับเข้าไปก็จะเป็นการกลับเข้าไปโดยทหารก็ต้องดูแลบุคคลเหล่านี้ด้วย
นะ
หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญโดยตรงเลย
เออ ครับให้ดูแลทำมาหากินด้วยความสุจริตด้วยความเที่ยงธรรมตามสิทธิของประชาชนเลย
นั่นแหละหน้าที่ของทหารตามรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็มีคนอ้างว่ากระทรวงเทศเขาบอกว่าอย่างนี้ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศโยนผ้าแล้วบอกว่ากูไม่เกี่ยวนะ
ครับ ยืนยันแล้ว อ่าครับ
ทหารทำเอง
ครับ
ผมเพิ่มเติมผม
ทีนี้เอาละครับท่านเป็นหน้าที่ท่านแล้ว
ครับ ครับแต่นี่การเข้าไปนี่ถือเป็นผู้กล้าที่จะเข้าไปครอบครองเองครับ
ผม อ่าผมเชื่อว่า เอกสารแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะ
ครับ
มาตราส่วนหนึ่งห้าหมื่น ที่ทางการออกให้กับที่ประชาชนมีอยู่ผมเชื่อว่ามันตรงกัน
ตรงกันหมดครับแล้ว
วันนี้ผมเชื่อว่ามันตรงกันเพราะว่าเคยมีบางส่วนเอามาให้ผมแล้ว
ครับ
มันตรงกับที่ ที่เขามีอยู่แล้วก็ตรงกับใบที่เขาเสียภาษีฮะ
ครับ
มันตรงกันฉะนั้นการที่บอกว่า แผ่นดินตรงนี้เนี่ยไม่มีเจ้าของไม่ใช่เจ้าของมีทุกเจ้าของเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อยากให้ คนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ย เข้าไปในพื้นที่ของตัวเองเสีย
ครับ
แล้วก็เอาเอกสารตัวนั้นถือเอาไว้
อยากจะให้
เป็นข้อยืนยัน
นะยืนยัน
อ่า
อยากจะให้อาจารย์ปฏิวัติช่วยขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงหน่อย
ครับ
ครับ
ก็
<laughs> ขอบคุณเลย
พี่น้องเสื้อแดงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ
ถือว่าเป็นเป็นยืนยันข้อเท็จจริงอ่ะ
ถือว่าเป็น ยืนยันข้อเท็จจริงเสื้อแดงบางส่วนนะครับเอาใบพบทห้ามาให้เอาใบสคหนึ่งมาให้แล้วการเคลื่อนไหวของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเชื่อไหมคุณได้เลิก
ครับ ครับครับ
และอาจารย์ไพศาล เสื้อแดงยังเอา น้ำไปให้
อ่า
นี่สันมน้ำเนี่ยนะ
ครับ
จัดงานที่ผ่านมามีการปล่อยข่าวจากหน่วยราชการว่าเสื้อแดงจะไปบุกเผา
ครับ
ไปจริงครับสามคันรถเสื้อแดงเต็มคันรถเลย
นี่ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกหน่วยงานจันไรนี่มันชอบทำให้คนไทยตีกันนะ
ไปถึงเนี่ย เอาน้ำไปให้ อืม
เพราะพี่น้องคนไทยเนี่ยไม่ว่าสีไหน
ครับ
ครับ
เราก็เป็นสีชาติไทยด้วยกัน
ครับ
เป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมีพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นคงมั่นใจแต่เอาอาจารย์เลยอาจารย์ที่ว่าช่วยต่อเถอะ
ครับ
ผมฟังแล้วผมซึ้งใจนะเนี่ยมันเห็นเออนี่แหละคนไทย
ครับ
ครับ
คือคนไทยวันนี้เสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้ออะไรก็ช่างท่านไม่มีที่ดินทำกินท่านไม่มีที่อยู่อาศัยท่านไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ท่านมัวแต่ไปเยี่ยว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 จะเสื้ออะไรก็ช่างตอนนี้
กับแผ่นดินเกิด
กลับแผ่นดินเกิดกับฐานที่เกิดที่ดินของท่านที่ปู่ย่าตาทวดทำมาแล้วใบสคผมย้ำอีกทีสคหนึ่งหรือพบทห้าหรือใบสปกอะไรต่างๆที่ท่านมีเนี่ยท่านถือมา
เอ๊ะถ้าอย่างนี้
แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่
ชายแดน
ชายแดน จุดที่ท่านเคยอยู่เคยทำมาหากินเนี่ย
เอ๊ะถ้างั้นอาจารย์ศิวัฒน์ทำไมไม่ตั้งคณะกรรมการรักษาดินแดนขึ้นมาเขตแดนนะครับตั้งเป็นแนวร่วมใหญ่เลย
อืม ครับ ครับ
ทุกจังหวัดนะ
ครับ
ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะตอนนี้มีฮะ
อ่าถนนทุกสายมุ่งสู่ชายแดน
ครับ
อ่า
ระดมเอาพี่น้องทหารที่ไม่มีที่ทำกินนะที่ฐานปลดประจำการแล้วนะ
ครับ
ระดมพี่น้องฐานพลานที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ยไปเลย
อืม ตำรวจตระเวนชายแดนที่อ่า
ระดมตำรวจชายแดนไปเลยไปรักษาแผ่นดินด้วย
ครับ
ครับ
ไปจับจองที่ทำกินกันด้วย
ครับ
ครับ
เพราะว่ากรณีอย่างของคุณวีระผมไปดูเทปมานะหลังจากที่ทางกัมพูชาปล่อยคุณราตรีมาแล้วดูตั้งแต่ต้นจนจบจนเดินไปถึงตรงจุดที่ถูกจับเนี่ย
ครับ <laughs>
ไอ้ ทหารกัมพูชาเองยังไม่มั่นใจว่าเป็นที่เป็นเขตตัวเองด้วยซ้ำไปคนที่ถือวอคนแรกที่วออยู่
ยังไม่มั่นใจเลยอืมครับ
อ่า พูดภาษาเขมรนะ นะแบบว่าแปลความหมายคือให้ออกไปเนี่ยไม่อยากจะให้มันมีมีปัญหามีเรื่อง
ไม่อยากให้มีปัญหายังไม่รู้ว่าเป็นที่ดินของใครอืม
อ่า เพราะว่าไม่รู้เป็นที่ของใครนี่ที่ทหารกัมพูชาพูดนะ
เออ เออ
จนอีกคนนึงมาบอกว่าให้กักตัวไว้ก่อน
เออบอกไปที่ของเรา
อ่าอ่าบอกเป็นที่ของเรา
เออ
คือ แม้กระทั่งเขาอยู่ในพื้นที่เองก็ยังไม่มั่นใจเลยเถียงกันเอง
เถียงกันเองครับ อืม
เขตแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่สำคัญตอนนี้ที่เขากำลังลุกอยู่นะ ปราสาทสะดอกกอกธม ตรงปราสาทบายแบกนะตรงปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายปราสาทเขาพระวิหารทุกจุดตอนนี้กัมพูชาอยู่ทุกเส้นทางเลยแล้วพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบนะ ถ้าเขาจะบุกเหมือนที่อาจารย์ไพศาลว่าเนี่ย เขาสามารถเข้าถึงใจกลางเมืองได้ภายในชั่วโมงสองชั่วโมง
เมื่อครั้งที่พลเอกเทียนวันดุง
อืม ครับ
นำแสนยานุภาพฐานเวียดนามสามแสนพร้อมรถถังทีห้าสิบสี่
ครับ
เข้ายึดกัมพูชาในสมัยพลพตนะครับ
อืม
ครับ
ตอนนั้นกองทัพเวียดนามสามแสนคนอยู่ชายแดนไทย ท่านนายพลเทียนวันดุงประกาศว่ากรุงเทพมาแล้วสองชั่วโมง
อืม
สองชั่วโมง <laughs> น้อยกว่าผมเยอะครับ
ครับ
คนไทยเราบอกเฮ้ยมาไม่ถึงหรอกเป็นจริงรถติดอยู่แถวปากน้ำ
อืม
แต่ฝ่ายทหารเดือดร้อน
ครับ
พลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์ ต้องให้พลเอกชวลิตตอนนั้นเป็นพันโทพันเอกนะ
ครับ
กับพันเอกพัฒน์พลโทผินเกษรเนี่ยบินไปเมืองจีน ไปทางลับนะครับ ไปแอบเจรจากับท่านเติ้งเสี่ยวผิง ร่วมกันทำสงครามสั่งสอนเวียดนาม
ครับ
อืม
เพื่อดึงกำลังเวียดนามสามแสนให้ถอยไปจากเขตแดนไทย
อืม
นั่นเขา ทหารเขาเดือดร้อนในสุดความเดือดร้อนก็ไม่พ้นทหารจนได้
ครับ ครับ
มาจนถึงรัฐบาลพลเอกเปรมนี่แหละครับจึงสามารถสร้าง ความสงบราบรื่นเรียบร้อยขึ้นในพื้นที่นี้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้มีคุณต่อแผ่นดินเหล่านี้ ก็เป็น ก็ได้สร้างแบบอย่างที่คนไทยควรจะปฏิบัติตาม
ครับ
วันนี้พลเอกทวนทองสุวรรณทัตเนี่ยผมเอ่ยชื่อท่านเพราะอะไรเพื่อเตือนลูกหลานของท่านที่มีอำนาจอยู่ในทุกวันนี้
ใช่
ว่าให้สืบทอดอุดมการณ์ของผู้เป็นพ่อ พลเอกสุกำพลสุวรรณทัตเนี่ยถึงไม่ใช่ลูกนะครับก็เป็นญาติใกล้ชิดมากแหละก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหม พลเอกพลึนสุวรรณทัตวันนี้นั่งอยู่ในกระทรวงคมนาคมก็เป็นผู้มีอำนาจ สืบทอดวิญญาณพ่อ รักษาบ้านรักษาเมือง ช่วยกันดูแลบ้านเมือง
ครับ
อืม
จะเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์ ไปตลอดกาลนาน
ครับ
ดีกว่าปล่อยให้พวกจันไรขายชาติกันอยู่อย่างนี้ ผมจึงอยากเสนอว่าเนี่ยกองทัพต้องรีบตรวจสอบ
ครับ
รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนแล้วทำหน้าที่ป้องกันรักษาเอกราชอธิปไตยพี่น้องประชาชนก็เหมือนกัน ทุกสีอย่างอาจารย์ที่วัดว่านี่นะครับ
ครับ
รักษาชาติรักษาบ้านเมือง
อืม
คือตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศโยนเผือกร้อนมาแบบนี้ถ้าเกิดว่ากองทัพไม่ไหวตัวในการทำอะไรก็จะกลายเป็นจำเลยเลย
เป็นจำเลยกลายว่า
เวลานี้ หนีไม่ไหว
ทหารเนี่ยในรูปของ เจ บี ซี จี บี ซี เนี่ยไปปักเขตให้เขมรเข้ามายึด
ครับ
แล้วท่านจะถูกตราหน้าไปชั่วกาลนานเลย
งั้นงั้นทหารเองโดยเฉพาะกองทัพเองก็ต้องรู้สถานะว่าเวลานี้ก็ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบให้แน่ชัดว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วสุดท้ายก็ต้อง
ไม่ต้องตรวจสอบแล้วล่ะครับเมื่อกระทรวงเทศยืนยันอย่างนี้
ชัดเจนหมดแล้วครับ
มันทำให้คอกที่เคยเคลือบแคลงสงสัยว่าดินแดนไทยเราเป็นไปตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนตาม
เคลือบแคลง
อ่า
ที่คนในกระทรวงการต่างประเทศเคยจูงจมูกมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยบัดนี้เขาไม่เลิกจูงแล้วเราต้องรีบกลับไปเอาดินแดนของเราคืนมา
ครับ อ่าชัดเจนอันที่สองอันที่สองต้องตั้งหน่วยในการที่จะรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนในการที่จะตรวจสอบ
นั่นแหละ ใช่ ผู้ที่มีเอกสารสิทธิ์เคยทำกินยังไงที่ถูกไล่ออกมาเนี่ย
ครับ
อ่าต้องต้องกลับ
ก็กลับเข้าไปให้
ครับ
เข้าไป
กลับเข้าไป แล้วอันที่สามก็คือว่าประชาชนเนี่ยก็ควรจะไปรักษาแผ่นดินเป็นกำลังเสริมให้กับทหาร
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมผมผมมีเรื่องหนึ่งที่
ทีนี้ครับ ครับ
ติดใจอยู่เรื่องหนึ่ง ไอ้หลักเขตแดนที่เขียนว่าหลักเขตแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ที่ไปปัก ที่เป็นแท่นปูนที่ไปปัก
ครับ
บนสันเขื่อนห้วยไมคาก็ตามเขื่อนตะโกก็ตามเขื่อนสะเดาก็ตามไอ้ตรง ห้วยตะเกาก็ตามเนี่ยถามว่า ทหารไทยหรือทหารกัมพูชาไปปัก แต่เท่าที่ทราบนะครับ
ทหารไทยสิ
จริงหรือไม่มีการทำงบประมาณมาจากไอ้ เจ บี ซี นี่แหละ อ่า
นี่แหละครับกบฏชัดเจนเลยมีความผิดฐานกบฏนะ
อ่า อ่า มีมีการทำงบ
กองทัพ
ใช่
ประมาณ
ควรจะสอบสวนนะครับว่า
อ่า
ต้องต้องรีบ
ใครที่ทำกบฏ
ครับ
จะได้นิรโทษกรรมเสีย
ครับ
อืม
เพราะพวกนี้ทำงานโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
โดย ครับไม่งั้นจะถึงจะถึงกองทัพซึ่งเป็นกองทัพใหญ่ของประเทศด้วย
เพราะ เพราะผม
ครับ
ครับ
เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ทหารกัมพูชาแน่นอนไปปักเพราะว่าใจกลางของหินเนี่ยใจกลางของปูนเนี่ย
เนี่ยเท่ากับ
ตรงกลางเขาเขียนว่า จี พี เอส กรมแผนที่ทหารน่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามนะไปยอมยกแผ่นดินให้กับเขมรมาปักหลักรับรองเป็นเขตแดนเขมรลึกเข้ามาในเขตไทยเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
คุณแบ่งแยกดินแดนคุณแบ่งแยกราชอาณาจักรคุณกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญคุณเป็นกบฏในราชอาณาจักร
ครับ
ต้องมีโทษประหารชีวิตทั้งนั้นแหละ
ครับ
งั้น
นี่ควรจะตรวจสอบเสียว่ายังไง
งั้นถ้ากองทัพจะมีโอกาสกองทัพนี่หมายถึงสถาบันกองทัพนะครับไม่ไม่ใช่ทหารบางคน กองทัพก็น่าจะดำเนินการนอกเหนือจากที่ตั้งกรรมการดำเนินการทั้งรับเรื่องร้องทุกข์ทั้งให้ประชาชนกลับไปดูแลดินแดน ต้องตรวจสอบ เจ บี ซี ด้วยไหมครับ
เจ บี ซี เนี่ยควรทหารควรจะถอนตัวให้หมดเลย
ครับ
เพราะนี่มันคือการเป็นกลไกในการยกดินแดนไทยให้กับเขมร
ครับ
เพราะ เจ บี ซี จี บี ซี เนี่ยมันทำหน้าที่เพื่อปักปันเขตแดนตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ซึ่งไม่มีอำนาจ
ก็ ซึ่งไม่มีอำนาจก็คือการแบ่งเป็นทำหน้าที่แบ่งแยกราชอาณาจักรให้เขมรนั่นแหละ
ครับ
นี่กบฏชัดๆ
นี่การที่เข้ามาอ้างว่าอ้างเป็นสองนัยยะว่า เอ่อเขาไม่ได้ไปจัดทำหลักเขตแต่ไปทำหมุด จี พี เอส ตรงนี้ท่านจะอธิบายยังไงครับ
ถ้างั้นก็ต้องไปยึดหลักเขตไว้
ครับ
ก็ต้องรักษาถ้าหลักเขตอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างนั้นหลักเขตแดนอยู่ตรงไหน
หลักหลักอยาก
ครับ
ต้องไป
รู้ว่า
กับหลักเดิม
รักษาหลักเขตหลักเดิมใช่
ครับเพราะต้องถือว่าหมุด
อ่าหลักเดิมอยู่ไหน
จี พี เอส ที่ปักไปนั้นเป็นการปักโดยโมฆะ
ไม่มีความหมาย โมฆะหมด
ครับงบประมาณทั้งหลายที่ทำไปก็ต้องรีบ
ไม่มีใครที่จะสามารถยกแผ่นดินไทยให้กับเขมรได้
ครับ
งบประมาณไปดูนะครับคุณตั้งไว้ยังไง
ครับ จะไปบอกว่าในอนาคตอาจจะกลับมาเป็นจุดนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมครับปัจจุบันไม่เกี่ยว
คุณอย่าไปทำตัวเป็นปากเสียงกบฏ
อืมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่สำคัญเวลานี้นะครับมีบทความอันหนึ่งของคุณไพบูลย์กระจ่างวุฒิชัยเกี่ยวกับเรื่อง รัฐบาลพยายามจะแก้ข้อครหาโดยการสร้างเกราะป้องกันให้กับรัฐบาลเองโดยการออกคำถามออกคำตอบอะไรก็ตามแต่กลายเป็นว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่อาจารย์ไพศาลบอกแล้วว่า วันนี้มีการปักปันเขตแดนเสร็จแล้ว
เวลานี้ปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรู้ความจริงมากมายก่ายกองแล้วกระทรวงการต่างประเทศต้องยอมรับความจริงมากมาย
ครับ